กายไปหิ้วอะไรมาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาตามแนวทางตัวเลขนะครับ
ไปได้หยังมา เฮ็ดหยังแม่มื้อนี้
สิเฮ็ดข้าวต้มหมก
โอ
โอ้
้
เอา
เอา
เดี๋ยว
ต้มหมกไป
ข้าวต้มหมก
เออ
ข้าวต้ม
บัดถามแม่ไก่จะเข้าแม่ไก่นั่งไสนั่งพี่ก็ได้
นั่งตรงไหน นี่เบิกครับ
เวลาเลขออกแล้วจะมากินขนมหมก
นี่มานั่งตรงนี้ก็ได้แม่
มากินขนมหมกไปนะ
นั่งนี่ล่ะนี่
ตรงไหนนี่เอาตรงไหนดีแม่
พอโสมาเลยอ๋อเราจะมากินขนมหมก
โอ้กินขนมหมกเลยเดี๋ยวไปแน่เบิกทรัพย์
จ้า บังบ่
ไม่บังเลยครับแม่
สวัสดีแม่กายจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เลขออกบ่นำบ่ได้เนาะแม่เนาะเป็นจังไดหลาน
กันนำนี่ล่ะคุณนำกันหาซื้อบ่ได้จังไดล่ะบาดจังสิได้นำเพิ่น
ซื้อบ่ได้หาซื้อบ่ได้ก็บ่ต้องไป
หาซื้ออ้อมประเทศไทยแล้วก็บ่ได้ละเลขโตสิเอาก็ได้เลขโตมากก็เลยบ่ได้จักโต
นั่น หาซื้อแตลอตเตอรี่บ่แม่นหวยใต้ดิน
หาทั่วประเทศไทยเลยบ่แม่
ไปหาแล้วลอตเตอรี่จะว่าจักแผง
เออ
มื้อแลงก็สิจักหน่อยสิไปเบิ่งบ้านม่วงอยู่สิดีกว่าบุ
อ
หลานืส่งมาให้อีกบ่
ม
อย่า
เพิ่นฟัน
เว้าเรื่องใต้ดินบ่สนับสนุน
เพราะ
เพิ่นฟันท่งตัวใด
ว่าพูดว่าโตก็ซื้อโตเก่านั่นล่ะมักโตเก่า
หลาน เออ
มัก89อัน989นี่ล่ะ
จ้ะ
ซื้อโตเก่านี่ล่ะบ่หนีโตเก่าดอก
อืม
อ
มักตัวนี้ล่ะ
ื มครับผม
เนาะหาซื้อตัวนี้ล่ะบ่ได้ ก็เลยว่าเขากับพระเยซูบ่ได้เฮาก็บ่ต้องเอาดอกก็หาเพิ่น FC เพิ่นถือเพิ่นก็สินั่นอยู่ดอกพุ่นนะเว้ากับพ่อใหญ่อ้วนมื้อ
อืม
ครับ
เช้านี่ บ่ได้ก็บ่ต้องเอาดอกว่าซั่น
บัดนี้มื้อเช้านี่แม่นบ่สิไปตามหาลอตเตอรี่ค
จ้าแม่นอยู่ ไปัหาซื้อมาบ่ได้จักใบดอกพี่น้องเอ้ยอันใดก็
กๆเลยนะ
มาแบ่งใส่นำเด้อผู้ใดได้ก็ได้
แม่นอยู่
เอาทีนี้มี FC ฝากถามคุณแม่มาฝากถามผมมาเนาะ
อืม
ที่ว่าคุณพ่อของคุณแม่ที่เสียไปแล้วนะครับมาเขียนตัวเลขใส่มือคุณแม่เนาะ ตัวสีอะไรครับแม่ครับ
ตัวสีแดง
ตัวสีแดงนะครับ FC
เออสีแดง
ตัวสีแดงยกฝายกมือให้อย่างนี้เลยเหรอครับ
ตัวสีแดง ยกมือขึ้นแม่มึงเห็นบ่นี่ว่าซั่นผมมาให้แล้วมึงซื้อเอาโลดเด้อนี่
โอ้
อย่าลืมเด้อนี่พอซื้อเหรียญให้แล้วว่าซั่น
เออ
เพิ่นว่าก็เลยยกมือขึ้นเลยเห็นเลข3ตัว เห็น9 9 8 9 8 9นี่ล่ะ3 ตัว
อืม
เรียงกันจองรองอยู่3ตัวก็เลยว่า ซื้อเอาโลดว่าซั่น
อืม
แต่
อืม
กูบ่ตายกูก็สิซื้อคือกันน่ะเลขนั่นก็ว่า
อ๋อ
โอ้เรามักเลข
แกบอกขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เรามักเลขเด้เราซื้อเลขดีเลย
อ
พือก็ได้เรามักเลขคือหยัง
ม พอเพิ่นอายุจักปีจ้ะ
อายุแท้เรา87อันเป็นเราบ่ตายเราก็ได้ 89
เลขดัง <laughs> เลขดังตัวหัน
มันถือแต่เลขดังอย่ามาหาซื้อบ่ได้
เออ ไปซื้อตัวนี้ล่ะแม่นบ่
แม่นไปหาซื้อตัวเดียวนี่ล่ะมันหักบ่ได้บ่ได้ก็ว่าโอ้เลขตัวนี้ก็แต่มันดังแต่มันดังมาแต่ไสดอกพะนะ
มันหาบ่ได้ อื
บัดนี้อยู่อั่นไปตลาดก็เจ้าแนมหน้าอยู่ดอก
ม อืมอืม
ซุ่มอยู่ตลาดเอาคืออีนางเห็นอยู่อั่น ในโทรศัพท์แท้นี่พะนะ
ในช่องแท้ว่าติเออ
นี่สิบ่แม่นอยู่บ่ก็เลยวาจั่งซี้ดอก
เออ
ยายนั่นเฒ่าๆผู้เฒ่าเราถาม แม่นเจ้าบ่ซั่นจักแล้วแม่นบ่คันยายซั่นดอก
เออ
หนูก็บ่รู้คือกันนะหนูบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เพิ่นเลยว่าแต่ทำท่าว่า
<laughs> จำเสียงได้บ่ว่าติ เออ เออ
บัดนี้อั่น ให้น้องสาวไปถามเบิ่งเลขนำพี่สาวว่าหั่นลูกเขยเพิ่นเอามา
จ้ะ
มันเป็นร้านคือหลวงน้องเขยเก่าล่ะเพิ่นเลยปากันรับน้องสาวไปเอาผัวใหม่พอได้มา79ตัวเดียวใหญ่ว่าซั่น 79กับ59 ว่าซั่น
อืม โอ้ ตรงอีกเลยนี่
มันบ่มีอยู่บ้านก็เต็มคือเขาอยู่ไสก็เต็ม หาซื้อบ่ได้ดอกใหญ่มันว่ามันบอกผู้เฒ่านี่คืนนี้ก็โทรหามา
อืม
กับเรียกฝรั่งน้อยฝรั่งน้อยให้088ว่าซั่น
ร้านบ่จ้ะ
เรียกหลานเรียกฝรั่ง
088เลขเบิ้ลเลยเนาะ
นั่น
ก็บ่แน่เด้พอสัญจร ก็บ่แน่สิมาเบิ้ลบ่
ไปหาอยู่มื้อเช้านี่บ่มีมีแต่อัน099หลาย
อืม อืม
099กับ0000นี่โอ้ยหลาย
อืม
แต่หั้งบ่เอาบ่มัก
จ้ะ
หาซื้อเลข89แล้วมันบ่ได้
คือหลานสาวผู้นี้เพิ่นถือกมาแล้วจักงวดก็จ้ะแม่
ใหญ่เพิ่นน่ะลูกเขยเพิ่นเอามาให้
เออ
มันว่าเขาเข้าทุกงวดที่ใหญ่ว่าซั่นเอาเข้าทุกงวดก็ลองเบิ่งไปถามมาให้กูดูหั่นดอก
อืมเข้าสามตัวแม่นบ่ส่วนมาก
บอกให้น้องสาวไปถามนำใหญ่มาให้มันบอกว่าเลขอัน79โอ้คันว่า79มันถ่ายอยู่หั่นโลดนั่นดอก
จ้ะ จ้ะ <laughs> ตรงทะเบียนรถเบิกทรัพย์หมดเออ
มันตรงกันเบิดเลขที่ไสไปเบิ่งมาตรงกันทุกหม้อง
เออมันจังหวะตรงกันเนาะงวดนี้
จักมันมาแต่ไสก็ดอก
จ้าเขาเจ้าก็ได้มา78เลขดังก็ได้ ก็ดังส้นหลายสำนักมันก็เลยแบบว่าลอตเตอรี่ก็เลยขายหมดไว
แม่นหาบ่ได้
เออ หาบ่ได้ไปได้จักใบลอตเตอรี่ 78นี่
ของอีน้องนุ่น บ่ ได้จักใบ
เอาบ่ได้ติพ่อโซได้บ่
แต่ว่าพ่อโสเราได้บ่ได้คือกันพ่อโสบ่ได้ดอก8อัน98เอิ้นอัน89 บ่ได้ได้แต่78นี่ล่ะ
อืม เออ
มื้อเช้าก็สิไปหา78กับ98นี่ล่ะมันบ่ได้89นี่ล่ะมันบ่ได้
อืม
ลอตเตอรี่อยู่หน้าตลาดตั้ง3เจ้า4เจ้าก็บ่ได้จักโตบ่มีจักคน
อืม
คันได้ก็
คันได้ก็สิ
สิดีใจนำ
เออผู้ใดได้แน่ค่ะ 78 79
พี่น้องทุกคน ผู้เขามารับชม
ค่ะ
ได้ทำปลาร้าเหรอครับพ่อ
คันมีโชคมีลาภก็
จ้าให้มีโชคมีลาภเด้อพี่น้องเอ้ยเขาหัวนี้เด้อตรงๆเด้อ
อืม แม่หาซื้อบ่ได้จักเที่ยพอแถวนี้เลขแม่เขาบ่ขายเนาะค่ะเนาะ
ซื้อบ่ได้ดอก ซื้อบ่ได้ก็บ่ได้นำเพิ่นซั่นละ
เออ <coughs> เพิ่นก็สิใจดีอยู่ดอกค่ะผู้เพิ่นได้โชคได้หมานก็ได้ แม่กายนี่ฝัน
หาซื้อใส่ก็ว่าแต่ตัวเดียวกัน
FC ว่าไกลๆแล้วซั่น
โอ้
คือคุณแม่กายนี่ได้เลขสามตัวนี่มาตลอด สามตัวนี่เขาจักงวดแล้วแม่
มาเพิ่นเข้ามามันสามหอดแล้วบ่
สามงวดแล้วหลานจนรวย
สามหอดนี่หอดที่สี่มันสิเข้าบ่นี่
หลานสาวหนักตัวใดเอาเขาสนใจเลขหลานสาวไหม
ว่าเพิ่นเขาศูนย์เขาใจเขาซื้อเลขเจ็ดเก้าละหลายเดี๋ยวนี้
โอ้
เขามาเจ็ดเก้า
สาม
เขามา79เหรอแม่
แม่นแล้วมันก็บ่มีอีกอะบัด
เออ
สามตัวได้แม่
สามตัวมันนั่น อีหยังเนาะเขียนไว้บ่หันมันเก้าอีหยังวะ
ฮะแม่นนี่บ่
973บ่โอ้เก้า เก้าเจ็ด 979
นี่บ่
979
สามตัวหัน
แม่น
979
แสดง
979โอ้ยรับรองว่าเขาแท้เย้าเอ้ยก็บ่ต้องเว้า
เอ้า
จ้ะ
979เรายังไม่ได้เลยแม่
พี่ ยัง
สามตัวนี่
ยังพันใดเลยแม่ ตัวเน้นเลยบ่
คือ เขาเน้น 979เหรอครับ
แม่นเขาเรียนมาตัวนี้
เขาเน้น979
แม่น
เอา โอ้ใครดูคลิปนี้โชคดีครับ ดีนะที่มาตามเนาะแม่เนาะ
เออดีตัวมาตาม
เรียกอัน ใหญ่เรียกใหญ่อันนี้เรียกใหญ่เพิ่นลูก หันหัวเพิ่นก็ได้พะนะ
โอ้
น้องสาวว่าหันว่าป้าสายก็ได้30,000อยู่ซั่นเรามาแต่ไสก็บ่โทรมาบอกกูแน่ซั่นน่ะ
อืม
ข้อยลืมตัวใหญ่ว่าซั่นมันว่า
อันนี้เขาเพิ่งโทรมาบอกเหรอครับแม่979 นี่
อันนี้ของพี่สาว อันนี้ก็แม่นของพี่สาวคือกัน แต่มันมาสามตัวมาแบบนี้
ร้านพูดของร้านเนี่ย
อืม
สามตัวมาแบบนี้
สามตัว979
แม่น มักกะซื้อมามักกะผ่าน
แม่กายฝันว่าจังไดก็จะอัน ที่ว่าแม่กายมา989นี่ อย่าลืมความฝันแม่กายที่หาแม่นเนาะฝันคือขนาดที่รอบเนี่ย
บอก บ่
เขาอันพ่อที่เสียไปเห็นบ่
แม่นผู้พอเราเสียไปมันได้2 ปี 3 ปีแล้วบ่4 ปีแล้วบ่
ครับ
ไปมาบอกยายอยู่ยายอยู่บ้านแม่บ่มีเงินซื้อดอกอีหล่าว่าซั่น บ่มีเงินซื้อก็บ่ซื้อดอกยายเอ้ยซั่นดอกว่าจะซื้อกินซะคั่นดอก
อืม อื
ฝันว่าอีพ่อมาให้เขียนใส่ฝ่ามือให้989เจ้ามักบ่คันมักเจ้าก็ซื้อบ่มักเจ้าก็ผ่านนั่นดอก
ม
บอกยายอยู่เรือนแม่บ่ซื้อดอกล่ะแม่บ่มีเงินพะนะ
อืม
เราก็สิบ่ซื้อคือว่าน่ะเนาะผู้เฒ่าบ่มีผู้หาให้เราเนาะ
ครับ
อยู่กับหลานสองคนอยู่หั่น
ครับ
ซอยนี่
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่กายนะครับได้มาแล้วนะครับผมสำหรับเลข ที่เน้นๆนะครับที่ หลานสาวได้ส่งมานะครับผมคุณแม่หลานสาวส่งมาให้คือ979นะครับ FC ครับนี่คือ ถ้าไม่มาตามวันนี้ก็คือคงไม่รู้นะครับเนาะ979นะครับ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมสำหรับแนวทางแม่กายนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ